ชายกลุ่มนี้กำลังจะขนอะไรบางอย่างไปที่นิกายเทียนหลานซึ่งสิ่งของที่อยู่ด้านในก็คือสมบัติอันมากมายมหาศาลนั่นเองด้วยความที่ลมในพื้นที่แห่งนั้นมันแรงก็เลยทำให้พี่แกคนหนึ่งทำสมบัติร่วงลงมาจากเกวียนมีพี่แกหนึ่งคนได้เตือนไปว่าเจ้าจงระวังหน่อยสิหากว่าปรมาจารย์อมตะเห็นชีวิตของพวกเราคงไม่รอดแน่ตัดมาที่ชายทั้ง3คนนี้ซึ่งพวกพี่แกตามไล่ล่าชายกลุ่มนั้นมาหลายวันแล้วรวมๆกันแล้วก็ประมาณ3วันพวกพี่แกก็ได้แต่บอกไปว่าที่เอาสมบัติไปไม่รู้ผลที่จะตามมาเลยมันต้องทำให้ปรมาจารย์อมตะโกรธแน่นอนพวกพี่แกทั้ง3คนไม่รีรอพุ่งเข้าไปหาคนขนสมบัติทันทีพอพวกพี่แกมาถึงพี่แกคนนี้ก็บอกไปเลยนะว่าพวกเจ้าจะหนีไปไหนข้าไม่ได้อนุญาตให้ทำแบบนั้นนะข้าจะเอาสมบัตินี้กลับไปทุกสิ่งทุกอย่างในนิกายเทนกุยมันคือของพวกเราแน่นอนว่าคนขนสมบัติไม่ยอมอยู่แล้วพวกพี่แกจะไม่ยอมอีกต่อไปถึงแม้ว่าพวกพี่แกจะไม่ยอมก็ตามแต่ก็คงจะทำอะไรไม่ได้เพราะชายทั้ง3คนนี้ล้วนแต่แข็งแกร่งกันทั้งนั้นพี่แกคนนี้ได้ใช้พลังแรงโน้มถ่วงจัดการกับคนขนสมบัติได้อย่างง่ายดายพวกพี่แกก็ได้แต่สงสัยว่าทำไมคนพวกนี้ถึงต้องการนำสมบัติเหล่านี้ไปที่นิกายเทียนหลานด้วยนะมันจะมีคนขนสมบัติคนหนึ่งที่พอมีสติอยู่ที่แกได้บอกกับ3คนนี้ไปว่าบรรพบุรุษของนิกายเทียนหลานเป็นคนที่น่าเคารพตราบใดที่ข้าขอเขาให้จัดการกับเจ้ารับรองได้เลยว่าพวกเจ้าถูกทำลายแน่นอนพี่แกคนนี้ไม่เชื่อเลยว่าบรรพบุรุษของนิกายเทียนหลานจะแข็งแกร่งเดี๋ยวรู้เลยว่าพระเอกเราแข็งแกร่งแค่ไหนไม่ต้องผ่านมือพระเอกหรอกผ่านแค่ทิงเฟิงก็พอแล้ว <laughs> พี่แกคนนี้มั่นใจเหลือเกินว่ายังไงแล้วคนของนิกายเทียนหลานคงมาที่นี่ไม่ทันแน่หากมาที่นี่ก็คงจะไม่เจอกับสมบัติแล้วเพราะพวกพี่แกได้ยึดไปแล้วแต่ความคิดของพี่แกมันก็ดันผิดเพราะเรือวิญญาณของพระเอกปรากฏขึ้นพอดีเลยเรียกได้ว่าเรือลำนี้โคตรสวยครับทุกคนโหหรูหราเอาการอะ <laughs> เหมาะสมกับพระเอกมากพวกพี่แกทั้ง3คนก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครอยู่ที่เรือวิญญาณจงบอกมาซะว่าพวกเจ้าคือใครพี่ทิงเฟิงก็บอกไปเลยว่านิกายเทียนหลานยังไงล่ะเมื่อพี่แกทั้ง3คนได้ยินแบบนั้นก็รีบหนีให้ไวไม่สนใจสมบัติแล้วกี้ยังปากดีอยู่เลยอ่ะ <laughs> อยากจะรู้ไม่ใช่เหรอว่าพระเอกแข็งแกร่งแค่ไหนแน่นอนว่าทิงเฟิงไม่ยอมปล่อยให้พวกมันหนีไปแน่ต้องการที่จะหนีอย่างนั้นเหรอข้าอนุญาตแล้วหรือยังทิงเฟิงได้ปาหอกคู่ใจออกไปซึ่งหอกของพี่แกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเร็วมากก็เลยสามารถยับยั้งการหนีของทั้ง3คนนี้ได้อันนี้ปามาแค่หอกนะเนี่ยก็ทำเอาทั้ง3คนนี้อึ้งไปเลยแล้วพี่ทิงเฟิงก็ได้ปรากฏตัวซึ่งพวกพี่แกทั้ง3คนก็ไม่กลัวพี่ทิงเฟิงเลยนะพวกพี่แกจะร่วมมือกันจัดการกับทิงเฟิงซะหากว่าพวกเราร่วมมือกันพวกเราสามารถฆ่ามันได้อยู่แล้วจังหวะนี้พี่ทิงเฟิงก็หวานเจี๊ยบสิครับเป็นโอกาสดีของพี่แกเลยที่จะแสดงฝีมือให้กับพระเอกดูอาจารย์ต้องดูอยู่แน่ๆเลยจังหวะนี้ต้องแสดงฝีมือหน่อยแล้วล่ะพี่ทิงเฟิงไม่รีรอพี่แกได้ใช้ทักษะวิชาร่างกายเทพเจ้าสงครามโจมตีไปที่พี่แกทั้ง3คนซึ่งพี่แกทั้ง3คนเนี่ยก็ได้แต่รับการโจมตีของทิงเฟิงเอาไว้ทั้งสองฝ่ายต้านทานพลังกันไปมาอย่างดุเดือดแต่ท้ายที่สุดแล้วทั้ง3คนก็ไม่สามารถสู้ทิงเฟิงได้เพราะพลังของพี่แกเหลือล้นมากต่อยแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็ทำเอาร่างกายของพวกพี่แกทั้ง3คนสลายหายไปเลยทีเดียวพี่ทิงเฟิงก็บอกไปเลยนี่คือร่างกายที่อาจารย์ของข้ามอบให้กับข้าเลยนะมันเป็นการยากมากที่พวกเจ้าจะเอาชนะข้าได้ข้าทั้งเจ๋งและหล่อเหลาเอาการไอเราก็ไม่อยากจะคุยซะด้วย <laughs> หลังจากการต่อสู้ในครั้งนี้จบลงพระเอกของเราก็ได้เรียกหาทิงเฟิงทิงเฟิงก็คิดว่าพระเอกจะชื่นชมพี่แกอะไรอย่างนั้นแต่มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับทุกคนพระเอกอยากให้ทิงเฟิงนำคนขนสมบัติมาที่ด้านบนพอพวกเขาขึ้นมาที่เรือวิญญาณก็ได้บอกพระเอกไปว่าแต่ตอนนี้นิกายเทียนกุยของพวกพี่แกถูกข่มเหงและถูกควบคุมซึ่งคนที่ควบคุมเนี่ยบังคับให้พวกเขา หาน้ำอมฤตและสมุนไพรหลายแสนชนิดมาให้กับพวกมันทุกๆเดือนด้วยความที่พวกพี่แกไม่อยากจะทนอีกต่อไปไม่อยากจะถูกข่มเหงและไม่อยากจะถูกควบคุมจึงได้ลักลอบนำสมบัติที่อยู่ในนิกายออกมาบางส่วนเพื่อมาขอให้พระเอกช่วยนั่นเองท่านบรรพบุรุษซูช่วยนิกายเทียนกุยของพวกเราด้วยหากว่าท่านช่วยพวกเราพวกเราก็ยินดีมอบสมบัติทั้งหมดในนิกายให้กับท่านโปรดช่วยข้าด้วยเถอะนะท่านบรรพบุรุษซูต้องบอกเลยว่าสมบัติของพวกพี่แกเป็นสมบัติที่สวยงามและล้ำค่ามากถูกใจแม่นางจิงชูสุดๆไปเลยพระเอกตัดสินใจได้แล้วว่าจะช่วยพวกเขาพวกมันกล้าได้ยังไงที่มาแตะต้องสมบัติของข้าเอาล่ะพวกเราเตรียมตัวไปที่นิกายเทียนกุยกันไปจัดการพวกมันให้ราบคาบผ่านไปไม่นานพวกพระเอกก็มาถึงพี่ดิงเฟิงทำลายหน้าประตูทางเข้าก่อนเลยซึ่งท่าทางของคนที่อยู่ในนี้ทำตัวแปลกมากไม่เคลื่อนไหวอะไรทั้งสิ้นได้แต่ยืนอยู่นิ่งๆพี่ดิงเฟิงไม่รีรอโจมตีใส่ทันทีซึ่งพวกพี่แกก็ถูกจัดการได้อย่างง่ายดายมากแม่นางกงเหยียนรู้สึกว่าเรื่องนี้มันแปลกมากทำไมพวกเขาไม่ซ่อนตัวกันนะแม่นางเหลียนซือเข้าไปตรวจสอบดูไกลๆและมันก็ทำให้นางรู้ว่าคนพวกนี้ถูกใครบางคนจัดการไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนคนนั้นคือใครพี่ดิงเฟิงก็ได้แต่ร้องเรียกหาคนคนนั้นว่าซ่อนตัวอยู่ที่ไหนตัดมาที่พระเอกเขารู้สึกได้ว่ามีใครบางคนกำลังซ่อนอยู่ในเรือวิญญาณของเขาเขาก็บอกไปแล้วนะว่าจะซ่อนตัวอยู่อีกนานไหมถ้าไม่ออกมาเนี่ยตายนะ <laughs> บอกดีๆแล้วนะซึ่งคนที่ซ่อนตัวก็คือพี่ซื่อม่วงนั่นเองและคนที่จัดการกับคนของนิกายเทนกุยไปก่อนหน้านี้ก็คือพี่แกนี่แหละพระเอกได้บอกกับพี่เสื้อม่วงไปว่านางฟ้าคนไหนที่ทำให้นิกายเทียนหลานขุ่นเคืองคนคนนั้นก็จะต้องอยู่ในนิกายเทียนหลานของข้าและรับใช้นิกายเทียนหลานเป็นระยะเวลา100,000 ปีข้าไม่อยากจะพูดเรื่องไร้สาระกับคนโง่หรอกนะเจ้าควรจะรู้ไว้ว่าเจ้าจะทำอะไรต่อไปจากที่เป็นเราพูดเสร็จเขาก็ได้ดีดนิ้วทำลายร่างคนของพี่เสื้อม่วงจนสลายหายไปการโจมตีของพระเอกทำเอาร่างหลักของพี่เสื้อม่วงได้รับบาดเจ็บเลยทีเดียวพี่เสื้อม่วงก็ได้แต่คิดไปว่าเมื่อไหร่พระเอกจะอ่อนโยนกว่านี้นะแต่ตอนนี้พี่เสื้อม่วงกำลังคุยกับชายคนหนึ่งซึ่งคนพวกนี้ก็น่าจะเป็นคนที่ข่มเหงนิกายเทียนกุยพี่เสื้อม่วงกำลังเจรจาอยู่นะพี่แกได้บอกกับพวกเขาไปว่าท่านบรรพบุรุษซูได้บอกไปว่าหากว่าพวกเจ้าอยากจะมีชีวิตรอดพวกเจ้าจงรับใช้นิกายเทียนหลานเป็นระยะเวลา100,000 ปีรับรองได้เลยว่าพวกเจ้ารอดชีวิตแน่นอนซึ่งคนพวกนี้ก็ไม่ยอมอยู่แล้วนะเขาก็เป็นแค่ผู้ฝึกการลมปราณบรรพบุรุษของอาณาจักรด้านล่างเท่านั้นกล้าดีไงที่มาพูดจาแบบนี้คนที่อยู่ในห้องนี้ต่างไม่เห็นด้วยเพราะพวกพี่แกคิดว่าพระเอกคงไม่สามารถทำอะไรพวกพี่แกได้เขาก็เป็นแค่คนอาณาจักรด้านล่างเหตุใดพวกข้าต้องกลัวเขาด้วยข้าอยู่ในอาณาจักรด้านบนเลยนะทุกคนก็ได้แต่เอ่ยปากพร้อมกันไปว่าทำลายนิกายเทียนหลานให้สิ้นซากอย่าปล่อยให้เหิมเกิมมากเกินไปเมื่อพี่สม่วงเห็นการกระทำของพวกพี่แกเขาก็เข้าใจคำพูดของพระเอกแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องคุยกับคนโง่หรอกนะตอนนี้พี่สม่วงหมดความอดทนแล้วครับทุกคนไม่อยากจะเจรจาอีกต่อไปแล้วด้วยความที่พี่แกคนนี้ไม่อยากจะพูดอีกแล้วพี่แกก็เลยเข้าไปโจมตีพี่เสื้อม่วงในระยะประชันชิดแต่ทว่าการโจมตีของพี่แกก็ไม่โดนพี่เสื้อม่วงเลยแม้แต่น้อยมีหนำซ้ำพี่แกยังถูกพี่เสื้อม่วงบีบคอขึ้นมาอีกด้วยและพี่เสื้อม่วงก็ทำลายร่างของพี่แกจนสลายหายไปไม่เหลือแม้แต่เศษซากเมื่อคนอื่นๆเห็นแบบนั้นผู้พี่แกก็รู้สึกไม่พอใจที่พี่เสื้อม่วงกระทำแบบนี้ผู้พี่แกทั้งหมดเข้าโจมตีพี่เสื้อม่วงไปพร้อมกันพี่เสื้อม่วงได้แยกร่างวิญญาณออกมาหลายร่างจัดการกับคนในห้องตายเรียบบอกเลยว่าทักษะของพี่แกเนี่ยก็โดดเด่นไม่เบาคนที่อยู่ด้านนอกนี่แกต่างแห่กันมาเพื่อเข้ามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่เสื้อม่วงก็บอกไปเลยพวกเจ้าจงชดใช้บาปของตัวเองโดยการรับใช้นิกายเทียนหลานเป็นระยะเวลา100,000 ปีซะพวกเจ้าจงเลือกเอานะว่าจะทำในสิ่งที่ข้าพูดหรือว่าจะตายด้วยความที่พวกพี่แกกลัวตายก็เลยยอมจำนนแต่โดยดีพวกข้าเต็มใจที่จะเป็นคนรับใช้ของนิกายเทียนหลานและเรื่องราวในตอนที่ 68 ก็จบลงเพียงเท่านี้แหละครับ เรื่องนี้ก็ยังคงสนุกและน่ารุ้นตามเคย เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนใหม่มาพี่นาวจะมาต่อให้โดยเร็วแล้วกัน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย